สวัสดีครับ พบกับ channel ของ KGS RANCH พลศรีฟาร์ม เจ้าแบล็คฮอคพ่อพันธุ์นำเข้าจากอเมริกา ฝากกดไลค์และกดติดตามด้วยนะครับ Mr. HK Dynasty 521 หรือเจ้าแบล็คฮอคเขาเกิดวันที่ 26 กรกฎาคม 2016 เป็นวัวนำเข้าจาก HK CATTLE ประเทศสหรัฐอเมริกา ปัจจุบันสังกัด CS บราห์มันจังหวัดหนองคาย พันธุกรรมของเจ้าแบล็คฮอคพ่อคือ 3X HK Res Dynasty 150 ปู่ของแบล็คฮอคคือ HK Magnetic 336 สายทางแม่ของแบล็คฮอคแม่คือ HK Miss America 301 ส่วนตาคือ TJF Mr. Smoking Gun 109/7 ค่า EPD ของเจ้าแบล็คฮอคน้ำหนักแรกคลอดมีค่า 2.5 จ่ายลูกขนาดตัวปานกลาง น้ำหนักเมื่อหย่านมมีค่า 18.0 น้ำหนักเมื่ออายุครบ 1 ปี มีค่า 31.4 และค่าน้ำนมมีค่า 7.0 เป็นวัวที่มีค่าน้ำนมดีอีกหนึ่งตัว เรามาชมตัวอย่างการจ่ายลูกของเจ้าแบล็คฮอคกันนะครับ แบล็คฮอคเป็นพ่อพันธุ์ที่มีความสูงมากกว่า 170 เซนติเมตร เป็นพ่อพันธุ์ที่มีน้ำหนักมากกว่า 1,200 กิโลกรัม เป็นวัวที่มีโครงสร้างใหญ่กล้ามเนื้อเยอะ ตะโหนกสวยหลังตรง สามารถใช้ปรับแม่พันธุ์ที่มีโครงสร้างเล็กท้ายหักลากหรือตะโหนกไม่สวย เป็นวัวที่สามารถเพิ่มกล้ามเนื้อในส่วนท้ายได้ดี แบล็คฮอคยังเป็นวัวที่มีหน้าตาหล่อเป็นเอกลักษณ์ และเป็นวัวที่มีความเชื่องเป็นอย่างมาก เป็นวัวนำเข้าจากต่างประเทศอีกตัวที่จ่ายลูกค่อนข้างดี สรุปจุดเด่นของเจ้าแบล็คฮอคเป็นวัวที่มีหน้าตาหล่อ โครงสร้างใหญ่ ไหล่กว้าง ลำตัวลึก กล้ามเนื้อในส่วนท้ายเยอะ แนวเส้นหลังค่อนข้างตรง มีตำแหน่งของตะโหนกตั้งตรงกับขาหน้า และเป็นวัวที่มีความเชื่องเป็นอย่างมาก ราคาน้ำเชื้อของเจ้าแบล็คฮอคน้ำเชื้อรวมเพศ 1 ชุด 10 หลอด แถม 2 หลอด ราคา 5,000 บาท แยกเพศ ราคาประมาณหลอดละ 1,200 บาท อีกหนึ่งช่องทางสาระความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์ กับเพจผสมเทียมสัตว์ ติดตามได้ในช่องทาง Facebook และหากท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ท่านผู้ชมคิดเห็นหรือมีข้อเสนอแนะอย่างไร คอมเมนต์กันมาได้ด้านล่าง แล้วพบกันในคลิปต่อไป ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ